สวัสดีครับ เมื่อเช้าผมไปส่งสาวบุรีรัมย์ไปทำงานนะฮะ ขากลับเข้าหมู่บ้านกลับมาชาวบ้านเขารู้ว่าผมชอบกินปลาไหลอะ เขามาดักรอแล้วเขาเอาปลาไหลมาขายผมนี่แหละครับ นี่ เนี่ยถุงนี้นะครับ 50 บาทฮะ เพราะว่าประมาณ 3 ขีดกว่า แต่ไซส์ปลาไหลนะ เท่าครั้งที่แล้วเลยพี่น้องนี่ ตัวเล็กๆครับ ที่ผมต้มเปรตไปนะครับ มันก็ต้องตัวเล็กๆนี่นะ มันก็ต้องทำเมนูพวกต้มเปรตพวกอะไรนะ แต่ต้มเปรตเราเพิ่งต้มไปนะ เดี๋ยวเมนูวันนี้ผมจะผัดเผ็ดเปรตดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำให้เขาน็อกก่อน ผมไปดูคลิปของ YouTube ท่านอื่นนะฮะ เขาใช้วิธีการโดยการใช้เหล้าขาวน็อกเขา ผมก็เลยไปเอาเหล้าขาวมานี่นะครับ น็อก นี่เทใส่ลงไป โอ้ย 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 นี่มันไม่น็อกนะครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กว่าจะจับได้ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะโดดเด้งขนาดนี้นะฮะ ผมก็เอากะละมังมาเล็กด้วยนะครับเนี่ย ก็ไม่เคยสักทีน็อกปลาไหลด้วยเหล้าขาวนะฮะ สำหรับคนที่ดูแล้วอาจจะเป็นการทรมานสัตว์นะครับ ผมก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ว่าการกินแบบนี้มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ และการน็อกปลาไหลโดยใช้เหล้าขาวเนี่ยผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ ครั้งแรกนะฮะ นะครับ นี่ครับ เพื่อทำให้มันเนี่ยนะฮะ ทรมานน้อยที่สุด เพราะว่าเราไปผัดมันเนี่ย เราจะใส่ทั้งตัวนะครับ แบบนี้จะให้น็อกเขาไปก่อน เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้เขานิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปผัดครับผม โอ้ย เล่นจับจนเหนื่อยเชียวเนี่ยครับ ก็ยังมีบางตัวยังดุกดิกดุกดิกอยู่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพอนิ่งแล้วไปผัดกันเลยครับผม พริกแกงเผ็ดครับ ให้เหลืองก่อน โอ้โห พริกเป็นเม็ด ขี้เกียจตำมากอะ พริกเป็นเม็ดๆเลย ใส่รสดีไปด้วยครับนี่ นี่ลืมไป ต้องใส่รสดีตอนผัดพริกแกงครับ สูตรแม่ผมนะ นี่ อ่ะ พริกแกงเหลืองดีแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกไปเลย โอ้ นี่ ปลาไหลที่น็อกด้วยเหล้าขาวนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ และเอามาล้างนะครับ เวลาเอามาล้างนี่ ตัวจะเมือกน้อยมากครับ นี่ แต่ก็ยังมีอยู่นะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับล้างด้วยเกลือล้างอะไรแล้ว แบบเฮ้ย ล้างแช่เหล้าแบบนี้นะ น็อกด้วยเหล้าแบบเนี้ย รู้สึกมันจะเมือกจะน้อยกว่านะครับ นี่ โอเค เนี่ย น้ำเดือดก็ใส่ไปเลยครับ น้ำแกงเดือดใส่ไปเลย เชีย ครับผม ก็ไม่ต้องคนนะฮะ ปิดฝาไว้เลย รอสัก 10 นาทีครับ หรือให้น้ำงวดๆ หน่อยๆ เราก็มาปรุงกันอีกทีครับผม น่าจะสุกแล้วครับ ว้าว แม่ ใช้ได้ ใช้ได้ อื้อหือ มาเดี๋ยวปรุงรสเลย นี่น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวปรุงรสเสร็จน้ำก็แห้งไปอีกนิดหน่อย แหม กำลังอร่อย ชูรสครับ นี่ จัดไป โอ๊ะโอ๊ะ น้ำปลา พอ เพราะรสดีก็เค็มอยู่แล้ว จ้า สักหน่อย อื้อหือ โห ไม่ได้กินนานเลยเนี่ย เอา ชิมเลย อื้อหือ อร่อยเกิน เข้มข้น โอ้โห โอ้ย ไม่ต้องอะไรแล้ว ไม่ต้องอะไรเลยครับ เดี๋ยวขอให้งวดกว่านี้อีกหน่อย เพื่อมันเข้มข้นกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวรอแป๊บครับผม อ๋อ โอเคแล้วครับ สุดท้ายก็ใส่ใบยี่หร่าลงไป นี่ ใบใหญ่ๆ เลย ว้าว คลุกเคล้า เป็นอันเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดเปรตปลาไหล จ้า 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 ผมก็ราดข้าวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบกินแบบราดข้าวเนี่ยฮะ สามตัว ราดข้าวหนึ่งกะละมัง เน้นๆ มากินข้าวด้วยกันครับผม นี่พี่น้อง เน้นๆ โอ้โห ตำพริกแกงไม่ละเอียดเลยดูดิ พริกเป็นเม็ดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับพี่น้องที่ถามถึงพี่กิตนะฮะ FC พี่กิตก็แล้วแต่นะครับ พี่กิตเขางานเยอะจริงๆ นะฮะ ก็หลายๆ คลิปเขาเห็นไหมฮะ เขาแกะของเก่า โอ้โห ล้นบ้านล้นช่องเลย ก็ไม่อยากไปรบกวนแก เดี๋ยวไว้รองานแกเบาๆ รอแกโละของขายไปแล้วก็แกว่างอะ เดี๋ยวจะไปหาแก แล้วก็ต้องดูว่าผมว่างหรือเปล่า เพราะผมก็เริ่มที่จะซื้อของเก่าเหมือนกันนะครับ เริ่มออกซื้อกับหลานเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ว่างๆ ก็เงินมันไม่มีนะ ก็เลยออกซื้อกับหลานนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็จะออกซื้อของเก่าแล้วก็มาแกะขายกันบ้างครับ เป็นรายได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีนะครับผม มาพี่น้อง อ๋อ แล้วก็พี่น้ำหนึ่งนะครับ พี่น้ำหนึ่งนี่ ผมเจอแกเนี่ย ผมจะไปถ่ายคลิปกับแกเนี่ย แกบอกว่าแกจะไปทำงานก่อสร้างนะฮะ สัก 2-3 เดือน เห็นบอกว่าจะไปไวๆ นี้เนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะไปถ่ายกับพี่น้ำหนึ่งนั่นแหละ ก็แกบอกว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าแกไปหรือยังนะ แต่ถ้าแกยังไม่ไป ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายกับแกนะครับผม สำหรับ FC พี่น้ำหนึ่งนะ โอเคนะครับ มา จัดเลย เดี๋ยวกินตรง ดูพริกเป็นเม็ดๆ เลย ต้องกินตรงน้ำแกงก่อน โอ้ย เข้มข้น อร่อยเกิน อ๋อ เอา จัดเลย ปลาไหลเนื้อมันหวานนะ อร่อย ปลาไหลเนื้อเขาหวานจริงๆ อ่ะ เป็นปลาที่ผมชอบอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะ ปลาไหลเนี่ย กินได้ทั้งกระดูก แล้วก็มีพี่น้องคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าให้ไปกินอาหารข้างนอกบ้าง เดี๋ยวมีโอกาสไปแน่นอนครับ เดี๋ยวตรงช่วงซื้อของเก่าเนี่ย ได้ออกไปกินข้างนอกแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากแล้วกันนะ นี่ ตำพริกอย่างนี้อย่าไปทำลูกทำผัวนะฮะ ดู <laughs> เป็นเม็ดๆ อะ รีบครับ รีบครับ รีบตำ ทำกินเองอะ เอารสชาติอร่อยพอ โอ้ย เผ็ด เนื้อปลาไหลนี่เขาหวานจริงๆ เนาะ หวานนุ่ม เนียนๆ อร่อยอ่ะ บอกเลยว่าสุดยอด เผ็ด โอ้ย เหงื่อไหลจะเข้าตาเลย บอกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สุดยอด
พี่น้องไม่ได้
โอ้ ไส้มัน ไส้มัน
ก็ให้ผมรับใช้
เนี่ย
บ่าวไทยไร่มัน
กรุบกรุบ อร่อยเกิน